สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิป random เช่นเคยนะคะ ก็มาดูกันเนาะว่า เขาคิดเขารู้สึกกับคุณอย่างไรณเวลานี้นะคะ แล้วเขาจะติดต่อมาไหมนะคะ น่าจะเหมาะกับคนที่ไม่ได้คุยกันแล้ว หรือว่าคุยกันน้อยมาก หรือว่าจบกันไปแล้วก็ได้นะคะเนาะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ขอดู ความรู้สึกของเขาตอนนี้นะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ คนคนนี้ นกว่าเขายังรักคุณอยู่นะ แล้วก็ เหมือน เรื่องราวของคุณนะคะวนๆเวียนๆอยู่ในความคิดของเขานะคะ เขาคิดถึงช่วงเวลาดีๆที่คุณและเขาได้อยู่ด้วยกัน ช่วงเวลาที่คุณดูแลเขา ดีกับเขา แต่เขาเองก็เหมือนยังไม่ได้พร้อมที่จะแสดงออกขนาดนั้นนะคะ แล้วเขาก็ยังขอดู Queen of Swords หน่อย เหมือนเขาส่องคุณไหม เขายังไม่ได้ตัดสินใจนะ ว่าจะทำอย่างไรจะติดต่อมาดีไหมนะคะ แต่ถ้าถามว่ารู้สึกอย่างไรกับคุณ นกมองว่าเขายัง คิดถึงคุณนะคะ คิดถึงความน่ารักความสดใสของคุณ คิดถึงช่วงเวลาดีๆอ่ะ มีแต่ไพ่ของความคิดถึงเนาะ นกมองว่า คนคนนี้นะ ถ้าถามว่ารู้สึกอย่างไรกับคุณ ยังมีความรักค่ะ ความคิดถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเคยรู้สึกกับคุณ มันก็ยังอยู่ในใจเขา เหมือนเดิมนะคะ แต่เขายังไม่พร้อมจะคุยเนาะ คนคนนี้นะคะ เขาพยายามที่จะแบบขออยู่กับตัวเองก่อนนะคะ พยายามที่จะควบคุม ตัวเองมากๆเลยที่จะยังแบบ ไม่คุยกับคุณนะคะ ควีนถือเหรียญ เขายังคิดถึงการที่อยากจะเปิดโอกาสให้กับความสัมพันธ์นี้นะคะ นกว่าเขาคิดนะคะแต่ว่าเดี๋ยวขอขยายเก้าดาบหน่อยเขาเป็นอะไรนะคะเขามีความกังวลมีความกลัวอะไรคะTower เขากลัวว่ามันจะพังอีกเขากลัวว่าความสัมพันธ์นี้มันเปราะบางอ่ะ นกคิดว่าเขาคิดว่าความสัมพันธ์นี้มันเปราะบางแล้วก็ มันอาจจะพังลงอีกก็ได้นะคะหรือเขายังแบบกลัวเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นระหว่างคุณและเขาก็ได้นะคะความสัมพันธ์นี้นะ มาดูซิยังไงคะ ไพ่เดทคืออะไร คือ เขาอาจจะรอการติดต่อสื่อสารจากคุณหรือเขาก็อยากจะติดต่อมาหาคุณเร็วๆนี้นะแต่เขาพยายามที่จะดึงตัวเองไปทำอย่างอื่นนะดึงความสนใจไปที่อื่นนะคะ นกว่าคนคนนี้บางทีก็เหมือนอยากจะ move on อยากที่จะเดินต่อกับชีวิตของตัวเองละ อยากจะตัดสินใจนะคะมีความใจแข็งนะคะคนคนนี้นิ่งเงียบ เขาคิดอยู่อะค่ะเขาหาคำตอบให้กับตัวเองว่า จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ดีไหมช่วงเวลาที่ผ่านมามันก็ดีนะความสัมพันธ์ มันก็ดีนะหรือ จะเริ่มต้นใหม่ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยอยากจะอยู่ กับความคิดของตัวเองก่อนนะคะ อ่ะเขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ โอ้จริงๆนกมองว่าเขาก็ยังรู้สึกดีๆกับคุณมากๆนะคะ คุณก็ยังมีแรงดึงดูดกับเขามากๆมีแรงของความปรารถนานะคะที่ยังดึงดูดเขา เขายังมีความมั่นคงกับคุณอยู่นะคะยังมีคุณอยู่ในใจเสมอแล้วก็ คุณยังเป็นคนที่แบบสมบูรณ์ เพอร์เฟกในสายตาเขาอยู่นะนี่คือสิ่งที่นกรู้สึกได้เนาะ10 ดาบอะ ความสัมพันธ์นี้ถ้าแบบมีเหตุการณ์ที่ทำให้แบบเจ็บมากๆเนี่ย ก็ทำให้เขาตัดสินใจยากเหมือนกันที่ จะกลับมาไหมอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เขาตัดสินใจยากอะ ขอดูเนาะว่าเขาจะติดต่อกลับมาไหมคะคนคนนี้ เขาจะติดต่อมาหาคุณไหม ไพ่ใบนี้ขึ้นมาอีกแล้วนะคุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ หรือเขาอาจจะฝันถึงคุณคิดถึงคุณในช่วงเวลากลางคืนนะแล้วก็ยัง คุณยังมีเสน่ห์ดึงดูดเขามากๆนะคะไพ่ของการติดต่อสื่อสารขึ้นมาไหมนกมองว่าเขาน่าจะมีเกณฑ์ที่จะติดต่อมานะ เพราะว่าดูเหมือนตัวเขาเองอะ มีความแบบเสพติดคุณอะไพ่ใบเนี้ยเห็นไหมเขายังอยากที่จะแบบ ที่จะมีคุณอะเหมือนเขายังเสพติดคุณอยู่นะคะ จะติดต่อกลับมาไหมคะ นกว่าเขาจะติดต่อมา เดี๋ยวขอดู Magician นะคะ เขาคงจะหาวิธีการที่จะเข้าหาคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะนี่ก็ถ้าเกิดคุณรอคอยเขาอยู่เนี่ยเดี๋ยวเขาจะมานะคะ เขาจะมาเจ็ดไม้ดูเหมือนเขายังก็อยากจะพยายามความสัมพันธ์ในความสัมพันธ์เขายังอยากที่จะพยายามในความสัมพันธ์นี้เหมือนกับคุณนั่นแหละนะคะเพียงแต่ว่า เขาใช้เวลาในการคิดและก็ตัดสินใจช้ามากๆนะ คิดเยอะนะคะคนคนนี้นิ่งเก่งมากเลยแล้วก็ จริงๆก็ยังไม่อยากที่จะสูญเสียคุณไปนะคะ แล้วก็อาจจะแอบหึงหวงด้วยก็ได้นะที่แบบ เขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์นะคุณอาจจะมีคนเข้าหาอะไรอย่างเงี้ยขอดูเจ็ดดาบสิ นกว่าต่อให้เขามีใครเขามาให้เลือกหรือว่ามีออปชันอื่นๆนะคะคุณก็ยังเป็นคนที่ดีที่สุดในสายตาเขาในความรู้สึกของเขาอะค่ะ นะไพ่ใบเนี้ย คุณมีความเป็นแฟนที่ดีมีความเป็นแม่ที่ดีเป็นพ่อที่ดีนะในสายตาเขานะคะ The Empress ห้าไม้ห้าถ้วย คือความสัมพันธ์นี้เดี๋ยวจะมีการกลับมายื้อกันอยู่ นะถ้าคุณรอเขาเขาจะกลับมานะคะขึ้นไปสองไม้การได้เริ่มต้นใหม่นะคะ นกมองว่า ยังได้คุยกันอะ เขายังจะกลับมาใส่ความพยายามในความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะแต่เขาช้านะคนคนนี้ช้า แต่ถ้าเขาตัดสินใจแล้วเขาก็จะแบบลงมือเลยนะจะเข้าหาคุณเลย สามดาบคืออะไรคะ มีสถานการณ์ ก่อนหน้านี้อาจจะมีสถานการณ์การปันใจให้คนอื่นไหมนะคะการคบซ้อนก็ได้ หรือมีเหตุการณ์ที่ทำให้เสียใจเสียความรู้สึกกันเกิดขึ้นน่ะแล้วเขาอยากจะกลับมาแก้ไขด้วยนะ เนี่ยไพ่เก้าไม้ยังอยากที่จะดูแลยังอยากที่จะแบบ ลงทุนลงแรงในความรักครั้งนี้อยู่เขาจะมาง้อคุณจริงๆค่ะความสัมพันธ์นี้ยังตัดกันไม่ขาดนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในความสัมพันธ์รูปแบบไหน นะคุณก็ยังสำคัญสำหรับเขานะคะ เขาจะกลับมาแบบดูแลคุณมากขึ้นใส่ใจคุณมากขึ้นนะคะที่เห็นนะเนี่ยการให้อภัยความคิดถึงการกลับมาของคนเก่านะคะ ได้กลับมาแหละนะ แต่ว่าต้องให้เวลาเขานิดนึงนะคะเพราะว่าในตอนนี้นกมองว่า เขาอาจจะติดปัญหาอะไรบางอย่างที่อาจจะยัง action ตอนนี้ไม่ได้ แต่ในใจเขาอะ โอ้คือเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลยอะไพ่ใบเนี้ยมีไหนละ เนี่ย เอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลยนะคะคิดถึงมากๆอะ คิดถึงมากแต่พยายามที่จะแบบสงบจิตสงบใจตัวเองนะคะ แน่นอนค่ะคนคนนี้ยังอยากที่จะกลับมาดูแลคุณ นะคะยังมีความหวังในความสัมพันธ์นี้ อย่างแน่นอนนะคะ ขอดูว่าไพ่อยาก จะบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะ สวมหน้ากาก คบซ้อน มีการคบซ้อนได้นะคะต้องเลือก อาจจะเป็นสถานการณ์ที่เขาต้องเลือกต้องตัดสินใจนะคะ ใจอ่อน ครอบครัว เยียวยาหัวใจ ตราบนิรันดร์ มาแล้วก็ไป เล่ห์เสน่หานะคะอันนี้ก็เป็นข้อความเนาะ เป็นความสัมพันธ์ที่เปราะบางนะคะที่นกเห็นนะแล้วก็ อาจจะมีใครบางคนที่ยังดูไม่จริงจังในความสัมพันธ์นี้สักเท่าไหร่นะคะแล้วอีกคนนึงอาจจะ อยากจะมีครอบครัวแล้วอยากจะชัดเจนแล้วอะไรอย่างเงี้ยหรือบางท่านบางคนยังเปิด choice เปิด option นะคะคบซ้อนอยู่ก็ได้นะหรือเขาให้เราเป็น หรือเราเนี่ยแหละไปซ้อนเขาอะไรอย่างงี้ก็ได้นะเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะต้องเลือกนะคะแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่มันแบบวนๆเวียนๆเนาะเหมือนมันมีความลุ่มหลงอยู่ในนั้นด้วยนะคะแล้วก็ เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะไปไปกลับๆเนาะ เขากลับมาเราก็ใจอ่อนทุกครั้งอะไรแบบนี้ได้นะคะ เนี่ยมันมีคำว่าหลงอยู่ในนั้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คำว่าหลง นะคะ หลงก็คือลองดูนะคะว่าความสัมพันธ์นี้มัน ดูให้ชัดนะคะไพ่บอกเนาะ ดูให้ชัด ความสัมพันธ์นี้อาจจะยังเขาอาจจะยังต้องการอิสระไหมนะคะเขาอาจจะยังไม่ได้ พร้อมสำหรับเราขนาดนั้นหรือเปล่านะคะอันนี้คุณต้องดูนะคะสำหรับคนของคุณเนาะ ประมาณนี้นะคะยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะทุกการเข้ามารับชมรับฟังนะคะใครสนใจเช็คดวงเป็นการส่วนตัวนะคะสามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะ วันนี้ไปแล้วค่ะเราเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ